ไม่ใช่ใช่ป่ะ4867นี่หวยหรือว่าอะไรฮะ1กช4867นะครับผมสจุดคจุดนะครับผมใช่ไหมฮะ สมุทรสงครามนะครับผมมารบกวนมาถอยรถด้วยนะครับผม1กช4867นะครับตอนนี้รู้ว่าท่านฟังเพลงเพราะๆจากผมอยู่รู้ว่าเคลิฟกับผมอยู่รู้ว่าแบบว่าแต่ว่าขอเวลาแป๊บเดียวนะไปถอยรถให้เจ้าหน้าที่ขยับออกให้ได้นิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ เอาละ เพลงที่ผ่านมาสังเกตได้เลยว่าได้รับเสียงปรบมือที่ดังมากๆนะครับรู้เลยว่าเป็นคนยุคไหนนะครับผม นะฮะวันนี้ก็เอามาเช็ดเหงื่อซะแล้ว เอาละนะครับด้านหลังยังอยู่ไหมฮะขอเสียงด้านหลังหน่อยแล้ว โอเค เอาเปิดไฟเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย นะครับน่ารักนะเนี่ย นะครับผมสาวๆที่นี่นะครับสวัสดีด้านหลังนะครับผมด้านหลังประมาณ1.8 ล้านนะครับผมนะฮะอายุนะครับผมอายุ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นรักนะรักนะรักนะอ่ะ ใครอยากถ่ายรูปกับผม จ้ะอ่ะบอกเฉยๆถามเฉยๆไม่มีอะไรถามเฉยๆถามเฉยๆเอาวันนี้มีชมพู่มาฝากด้วยขอบคุณมากนะครับผม เอาล่ะแล้วก็มาถึงเพลงต่อไปนะครับเพลงนี้ เป็นเพลงที่วันนี้รู้สึกอยากจะขอ เมื่อกี้นี้สังเกตว่าหลายๆคนชอบเพลงแนวแบบว่าลูกทุ่งมากๆชอบใช่ไหมฮะ ชอบใช่ไหม ถ้าเกิดวันหนึ่งผมออกอัลบั้มลูกทุ่งจะซื้อไหม สัญญานะ สัญญาแล้วนะครับผมเอาล่ะเพลงต่อไปก็เลยอยากจะขอมอบเพลงอีกหนึ่งเพลงให้กับทุกคนนะครับวันนี้อยากจะขอ เป่าคาถานี้ให้ทุกคนที่นี่ได้หลงรักฉันไปทั่วทุกคนเลยนะครับผม โอ้ ขอให้รักขอให้หลงขอให้รักขอให้หลงขอให้รักขอให้หลง จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วอย่าให้มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำชัย ถ้าพี่ปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ่งสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอ้ ขอให้ทุกคนที่นี่กรี๊ดดังๆให้ผมสักหน่อยหนึ่งค่ะ จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ่งสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ขอบคุณมากครับผม นะฮะ เราพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครนะพูดถึงท่าฉลอมนี่ที่นี่มีอะไรที่แบบว่าขึ้นชื่อบ้างครับ อาหารการกินอะไรพวกนี้อาหารทะเล นะครับมหาชัยใช่ไหมมหาชัย อะไรนะ กุ้งหอยปูปลานะครับผมสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็ขึ้นชื่อนะสาวๆก็น่ารักนะครับผม รู้ ผมคนสุพรรณนะครับหลายคนไม่รู้ผมคนสุพรรณนะครับรู้ป่าวว่าอะไรขึ้นชื่อสุพรรณ ฮะ สาลี่ไม่ใช่กันนภัทรนี่ขึ้นชื่อสุพรรณ เราเล่นเราเล่นนะก็มีหลายอย่างครับสุพรรณก็ไปที่ไปเที่ยวสุพรรณก็ไปแวะซื้อสาลี่ได้นะครับแล้วก็ไปไหว้พระได้ที่สมเด็จพระนเรศวรวัดป่าเลไลนะฮะวัดไผ่โรงวัวนะครับแล้วก็ สุพรรณนี่จะมีศิลปินเยอะมากๆนะครับมี พี่แดนวรเวชพี่ตูนนี่ก็คนสุพรรณพี่ตูนบริสแลมนะครับคนสุพรรณนะฮะ พี่แอ๊ดน้าแอ๊ดคาราบาวนะครับใครอีกอะ ลูกทุ่งนี่เยอะมากเลยคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมคุณพ่อพจน์เพชรสุพรรณนะฮะสายันสัญญาเสรีรุ่งสว่าง เปาวลีนี่นะครับน้องสาวผมเองนะฮะเอาละ หลายคน ที่เคยติดตามผลงานของผมไหนใครเคยดูละครที่ผมเล่นบ้าง เรื่องอะไร บัลลังก์เมฆดูป่ะบัลลังก์เมฆ โอ้ ผมเล่นเป็นใคร ปรกอ่ะสั้นๆพอนะไม่ต้องลากยาวนะ ปรกนะ ไม่เอาลากยาวนะ นะครับก็ดีใจที่ติดตามแต่ว่ามีละครเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจบไปเป็นละครที่นำกลับมารีเมคใหม่ชื่อละครว่าเพื่อเธอเคยดูไหมฮะที่ดีเจพุทธที่หน้าตาคล้ายๆผมเล่นนะครับเป็นพระเอก ทำไมต้องหัวเราะทำไมต้องแบบพี่ไม่เข้าใจ คือไม่จริงหรืออะไรไม่จริง อันนี้พูดดีมากผมรอกว่า นะครับผม นี่ถ้าเดินคู่กันมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่พูดอย่างนี้นะ ครับผมจำได้นะก็มีละครเพื่อเธอที่ เขากลับมาทำใหม่แล้วก็มีเพลงที่ผมไม่ใช่มีเพลงที่ประกอบละครเอาไว้ซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับแล้วก็นักร้องที่เขาร้องไว้เนี่ย ร้องเพลงนี้เอาไว้นั่นก็คือผมนะครับที่ร้องประกอบละครเรื่องนี้ถ้าเกิดเคยดูกันนะเพลงแรกคือเพลงเพื่อเธอคือละครเพื่อเธอเนี่ยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เคยเล่นไว้มาก่อนจำได้ไหมฮะเล่นกับใคร พี่แหม่มคัทริยานะครับผมแต่ว่าเวอร์ชันนี้กลับมาเล่นใหม่เป็นดีเจพุทธแล้วก็น้องเอสเธอร์ซึ่งเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งที่ผมร้องไว้คือเพลงคนที่ไม่คู่ควรนะครับผมลองฟังกันดู